คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเค ฮัลโหลโยเย่นะครับผม กลับมาอยู่ในโรม่ากับผมแอดจกหมูอีกแล้วนะผมถัดจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมเนาะ คาใจนะผมเนาะไป bet 30เลยดีกว่านะครับผม bet 30 30รอบ auto เปิดไปนะครับผมเนาะโอเค ก็7 โมงแล้วนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะนะถัดจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะ จัดไปอย่าให้เสียนะครับผมแต่กลัวมันจะเสียเลย <laughs> โอเคได้โล่ เมื่อกี้ bet 15นะครับผมเนาะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะ รอบนี้มา bet 30นะครับผมขอหน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะ ขอหน่อยแล้วกันนะครับผม จัดไป ไม่ได้กูก็ร้องอีกอะมา ใครที่มีสูตรดีๆเด็ดๆสำหรับวันนี้สำหรับวันนั้นสำหรับวันไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเนาะ ช่วงนี้ bet หนักๆไม่ออกนะครับผมตัวหนักๆไม่ออกเลย ออกแค่สิงโตตอนเช้านะครับผมแล้วก็ดูดกลับม้วนเดียวนะครับผม <laughs> โอ้โหเห็นใจกูเถอะโรม่า โอเค ไม่ลงมาว่ะ โอเคสวย เท่าไหร่110มาอีก20ไป130นะครับผมเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเติมทุนเติมกำไรเพิ่มนะครับผมโอเคมา เริ่มดีว่ะเริ่มดีว่ะ มา เริ่มดีนะครับผมเนาะ ช่วงนี้เป็นอะไรกับ auto ไม่รู้ผมนะ ชอบเล่นนะผม auto นะฮะ นั่นไง ชอบเล่นหรือว่า มันเล่นเราแล้วเนี่ย ชอบเล่นจนมันเล่นเราแล้วผม เอาเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ละไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาครับผมโอ้โห เกือบ ทันได้โล่5ตัวนะมึง โอ้ big win เลยเมื่อกี้นะผมเนาะ มันเป็นไปได้ยังไงนะผมไม่ได้แล้วผมเนาะ โหเกือบฟรี ได้แค่3นะผมฟรี ได้แค่ combo 3นะฮะ หลายครั้งแล้ววันนี้ โอ้โหไม่ลง โอ้ เกิน โอเคสวย ไม่ได้ นั่นไงผมว่าแล้ว ผมว่ามันทำแม่งทำแม่งแล้วว่าวันนี้ <laughs> เอาวะ เอาวะ ไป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 ให้สุดนะครับผมเนาะ เป็น15เป็น30อะไรยังไง แล้วเถอะ มันแบบไหนก็เหมือนกันนั่นแหละเนาะ เวลาดูดหรือเปล่านะ โอ้ย โบนัสเกือบลง ถ้ามันลงได้นะ เริ่มดูดแล้วฮะ เอาแล้ววะ auto 30ผม โอเคปะ โอเคมา50โอเค มา70กลับมา กลับมา กลับมา free spin 3เอ้ย ไม่ใช่ free spin ว่ะ ขาดอีกทีนึง อีกทีนึง โอ้โห เกือบ free spin นะครับผม โอ้โห เกือบได้แล้ว อีกนิดเดียว โอเค auto ไปเลย เหมือนยากนะครับผมนะ แต่ก็ยากจริงนะครับผม ไม่รู้จะกดแบบไหนแล้ววะ นะ ไม่รู้จะกดแบบไหนให้ออกแล้วนะครับผมเนาะ เป็นช่วงเวลาจังหวะด้วยนะครับผมเนาะ จะดูดมันก็ดูดให้หมดเลยนะฮะ โอเคมา60โอเคมาอีก3เนี่ย คอมโบ3อีกแล้ว นั่นไงผมว่าแล้วไม่ได้ นะฮะ เกลืออยู่เหมือนกันนะครับผม รอบนี้ไปแบบธรรมดาไป เกลือมาก เกลือจริงๆ ไปแบบ auto 999 ตรงนี้สักหน่อย โอ้ไม่น่ารอด คือกดทุกอย่างแล้วนะครับผม กดทุกแบบแล้วนะฮะ ไม่ว่ะ ไม่ได้ ไม่บวกนะครับผม โอ้ อะไรกันวะเนี่ย ขวัญ โอ้โห bet ใหญ่ bet น้อย bet อะไรไม่ออกเลยนะครับผม เอาว่ะ เอาไปให้สุดนะครับผมเนาะ แล้วอยู่ที่คำว่าหมดนะฮะ โอเค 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 น่าจะหมดจริงว่ะ โอเคปะ โอ้โห อุ้ย โอ้โห super win โอ้โห เกือบหมด โอ้ได้ช็อตนี้เฉยเลยเว้ย โอ้โห เรียบร้อยนะครับผม super win นะฮะ โอ้โห น่าจะเป็นนักรบนะครับผม โอ้โห มา5ตัว กี่ลายวะน่ะ2ลายปะ เอาว่ะ เฮ้ย โอ้โห เกือบหมดเมื่อกี้บวกมาเฉยเลย อุ้ย โอ้ดวงกูฝันไปวะเนี่ย ฝันไปวะเนี่ยตบหน้าตัวเองดีไหม <laughs> ตบหน้าตัวเองทีหนึ่งได้ไหม โอ้โห นานๆทีปีหนครับผมไม่น่าเชื่อว่าเล่นช่วงเช้าได้นะครับผมโอ้โหสวย มาว่ะ เอาว่ะ โอ้ โหแบบนี้ต้อง ฉลองไปนะครับผม เป็น150เอานั่นไง <laughs> ฉลองมักได้โอ้โหชิบหายนะครับผม ไปนะครับผมพอเลยละกันนะครับผมโอ้โหไปอีก30ได้อยู่ อุ้ยได้เฉยเลยเว้ย โอ้โหพอนะครับผม โอ้ยพอครับผมเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวต้องไปตัดทำเป็นปกนะครับผมไม่รู้ว่ากี่ลายนะน่าจะเป็น ลายเดียวเปล่าลายเดียวสองลายสองลายมันต้องได้เยอะกว่านี้เปล่าท่านผู้ชม น่าจะลายเดียวนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยหรือว่าสองลายวะ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบายนะครับผม จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย